ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของหนังไซไฟ production ดีจากทาง Netflix กับเรื่อง The Adam Project ที่เรื่องนี้ได้ดาราเบอร์ใหญ่ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะครับ มีทั้งคุณไรอันเรโนคุณมาร์ครัฟฟาโร คุณโซอี้ซาดานาและคุณเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ ตัวหนังเองจะมาในพล็อตของเรื่องมิติเวลาที่มีความเป็นแอคชั่นไซไฟ และมีความเป็นหนังดราม่าครอบครัวอยู่พอสมควรเลยครับ เรื่องราวของหนังมันก็จะบ่งบอกถึงลายเซ็นของผู้กำกับอย่างคุณชอนเลวีได้เป็นอย่างดี ชื่อของชอนเลวีอาจจะมีท่านผู้ชมบางคนไม่ค่อยคุ้นชื่อพี่แกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราพูดถึงหนังอย่างเรื่อง Free Guy ใครหลายคนคงจำได้ดีว่าหนังเรื่องนั้นมันเต็มไปด้วยจินตนาการหลุดโลกแหละครับ และนี่เองมันเลยทำให้ The Adam Project เรื่องนี้มีกลิ่นอายความเป็น Free Guy สูงอยู่พอสมควร ถึงแม้พล็อตเรื่องของสองเรื่องนั้นจะแตกต่างกันคนละขั้ว แต่ลูกเล่นไอเดียวิธีการเล่ากลเม็ดต่างๆ มันยังคงดูเป็นลายเซ็นของคุณชอนเลวีกับคุณไรอันเรโนอย่างชัดเจนครับ เรื่องราวของ The Adam Project จะเล่าเกี่ยวกับตัวละครอย่างอดัมรีดวัยหนุ่ม ที่ย้อนเวลาจากปี 2050 อนาคตที่ไม่ไกลมากนักในปีปัจจุบัน แต่เทคโนโลยีในเรื่องนั้นค่อนข้างไปไกลเลยทีเดียวครับ เจ้าตัวได้ย้อนกลับมาในปี 2022 เพื่อมาแก้ไขความผิดพลาดบางอย่างในอดีตและตามหาแฟนสาวที่หายตัวไป แถมยังต้องมารับมือกับตัวเองในอดีตที่ยังเป็นแค่เด็ก 12 ขวบเท่านั้น นี่ยังไม่รวมบรรดาเหล่าวายร้ายใส่ชุดเกราะที่สามารถจู่โจมเขาได้ทุกเมื่อ ต้องบอกว่าพล็อตของ The Adam Project เรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรขนาดนั้นครับ ที่ผ่านมาท่านผู้ชมเองก็เคยผ่านตากับหนังที่เล่นเกี่ยวกับมิติเวลามาเยอะพอสมควร และถ้าเราพูดถึงหนังเกี่ยวกับเวลา หลายคนคงกังวลว่าเราต้องมานั่งทำความเข้าใจกับทฤษฎีชวนปวดหัวอีกแน่นอน แต่สำหรับ The Adam Project นั้นเป็นข้อยกเว้นครับ คุณสามารถตัดความกังวลใจตรงนั้นออกไปได้หมดเลย เพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหนังนั้น มันแทบไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลอะไรมารองรับกับการกระทำเลยครับ คำถามที่ว่าถ้าเกิดข้ามเวลามาจากอนาคต แล้วมาคุยกับตัวเองในอดีต จะทำให้เส้นเวลาเปลี่ยนไปไหม ตรงนี้หนังก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมมากนัก เหมือนผู้กำกับเองตั้งใจครับที่จะไม่อธิบายเพิ่มเติม คุณชอนเลวีคงอยากให้ท่านผู้ชมนั้น ปล่อยสมองให้โล่งที่สุด และเสพแค่ความบันเทิงของหนังก็ดูจะเพียงพอแล้วแหละครับ อีกทั้ง The Adam Project เองก็มีเรื่องราวความรักระหว่างคนในครอบครัวครับ ที่ถ่ายทอดผ่านการแสดงของดาราเบอร์ใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมคนใดบ่อน้ำตาตื้น อาจจะต้องเตรียมทิชชู่ไว้เยอะสักหน่อยแหละครับ ในส่วนพลังนักแสดงนั้นก็แทบไม่มีข้อตำหนิอะไรเลยครับ การเลือกใช้นักแสดงทั้งคุณไรอันเรโนคุณมาร์ค รัฟฟาโรที่ล้วนผ่านงานดราม่าชิ้นใหญ่มาแล้วทั้งนั้น ทำให้การรับมือกับบทในเรื่องนี้ดูไม่เป็นงานยากสำหรับพวกเขาเลย แต่ตัวละครที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นพิเศษ ก็คือน้องวอลเกอร์สโคเบลที่แสดงเป็นอดัมในวัยเด็ก เจ้าตัวถ่ายทอด character ความเป็นไรอันเรโนจูเนียร์ออกมาได้อย่างน่าสนใจเลยครับ ทั้งท่าทางการพูดทั้งสีหน้าแววตา หรือการตบมุกแบบโบ๊ะบะ ที่มันทำให้คนดูอย่างเราเชื่อได้ว่า น้องเขาสามารถโตไปเป็นไรอันเรโนได้จริงๆ แต่ก็มีจุดที่น่าเสียดายตรง airtime ของนักแสดงหญิงที่อาจจะดูน้อยกว่าฝ่ายชายไปสักนิดครับ ยิ่งคุณโซอี้ซาดาน่าที่เปิดตัวมาค่อนข้างอลังการเลย ทั้งฉากต่อสู้ฉากควงปืนต่างๆ เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหญิงที่คิวบูเนียนตาเลยครับ แต่เสียดายตรงบทของเจ้าตัวครับที่มันน้อยไปหน่อย อุตส่าห์ปูเรื่องไว้ตั้งแต่ต้น ว่าเธอนั้นคือหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่อดัมรีดยอมแหกกฎของเวลามาตามหาโดยเฉพาะ ในส่วนของงาน production นั้นก็ดีงามไม่แพ้พลังนักแสดงเลยครับ ความเล่นใหญ่ของคุณชอนเลวีกับคุณไรอันเรโนที่ใครเคยผ่านตาเรื่อง Free Guy มายังไง ใน The Adam Project ก็ทำได้สนุกอย่างนั้นครับ การตั้งใจหยิบรายละเอียดจากหนังเรื่องอื่นมาใส่ ทั้งดาบที่คล้ายกับ lightsaber ยานรบที่ผูกกับ DNA คนขับ บุคลิกของคุณมาร์ค รัฟฟาโรที่ดูเป็นบรูซแบนเนอร์ซะเหลือเกิน หรือแม้แต่ระบบ warp drive ที่มันมีความจิกกัดหนังไซไฟอวกาศเก่าๆได้อย่างน่าสนใจแหละครับ ถึงแม้ไอเดียกิมมิกเหล่านี้มันอาจจะดูเล่นง่ายไปหน่อย ดูจำเจดูซ้ำซากไปบ้าง แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ารายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ มันยังทำให้คนดูสนุก มันยังทำให้คนดูนั้นตื่นเต้นได้เสมอ ยิ่งตัวผมเองเวลาที่ได้เจอมุกแอบแซวหนังสุดโปรด หรือเจอไอเทมลับจากหนังยุค 90 ในดวงใจถูกนำมาใช้ สารภาพตามตรงครับว่าผมเองก็อดยิ้มตามไม่ได้เลย แต่ข้อเสียของหนังมันก็โผล่ออกมาให้คุณดูเห็นอยู่ระหว่างทางการเล่าเรื่องอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ ทั้งความสัมพันธ์ของอดัมกับลอร่าที่ถูกเล่าแบบรวบรัดไปสักหน่อย ไม่ค่อยมี moment ให้คุณดูอินไปกับ2ตัวละครนี้เท่าที่ควร ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกับความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวกับอดัมอย่างชัดเจนแหละครับ จุดน่าเสียดายต่อมาคือวายร้ายที่ชื่อว่ามายาซอเรียน เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกทิ้งเหมือนตัวละครอย่างลอร่าแหละครับ คือด้วย airtime ของตัวละครที่มันน้อยอยู่แล้ว พอมาเจอกับบทของเธอที่คนดูนั้นแทบกุมขมับเข้าไปอีก เพราะมันไม่ได้ส่งเสริม character ความเป็นตัวร้ายให้เธอเลยครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมมองว่ามันไม่ใช่ข้อเสีย แต่มันเป็นข้อควรระวังในการเข้ามาดู The Adam Project มากกว่า ด้วยความที่เปลือกของหนังเองมันดูเป็นแอคชั่นไซไฟดูเป็นหนังย้อนเวลาแบบ Back to the Future อะไรทำนองนั้นครับ แต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมตามตรงว่า point หลักของเรื่องแท้จริง มันคือหนังครอบครัว feel good ดีๆ เรื่องหนึ่งนี่แหละ ที่มีเรื่องมิติเวลาเป็นองค์ประกอบ เพื่อพาไปเจอ key message แท้จริงของหนัง และเจ้า key message แท้จริงของหนัง มันก็คือคำถามที่ว่าถ้าเกิดคุณย้อนเวลาไปเจอตัวเองตอนเด็ก คุณจะพูดอะไรกับเขา หรือถ้าคุณเห็นตัวเองในอนาคต คุณอยากจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหน หรือความสัมพันธ์ของคุณกับพ่อแม่ ที่มันมักจะลืมเลือนเสมอตามกาลเวลาและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป สรุปโดยรวม The Adam Project เรื่องนี้ เป็นหนังที่ต้องใช้คำว่าดูสนุกครับ อะไรที่ผู้กำกับอย่างชอนเลวีเคยทำไว้ใน Free Guy เขาก็เอากลเม็ดเหล่านั้นมาใช้กับเรื่องนี้ได้อย่างลงตัว ถ้าท่านผู้ชมคนใดเป็นสายเน้นความบันเทิง อยากได้หนังที่มันสนุก หนังที่มันเบาสมองไม่คิดอะไรมาก ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วครับกับเรื่อง The Adam Project สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพูดถึงหนังด้วยนะครับ